สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆบนช่อง YouTube ด้วยนะครับ
ส่งเสริมด้านกีฬาและนันทนาการ
ที่วันนี้อ่า
ส่งเสริมการท่องเที่ยวเปลี่ยนเมืองผ่านให้เป็นจุดหมายส่งเสริมด้านการดูแลฟื้นฟูสภาพแวดล้อม
โทรมาแต่เช้าเลยนะครับว่าขอซื้อเครื่องตัดหญ้าหนึ่งตัว นะครับจริงๆเมื่อวานก็
และแหล่งน้ำเพื่อชุมชน
ของพี่ๆ YouTube ก็ออกไปหลายท่านเลยนะครับ
ส่งเสริมด้านการ
ก็ ก็อย่างที่เรียนครับ บน YouTube เรามีข่าวดีให้ก็คือเรามีบริการเก็บเงินปลายทางให้นะครับ แต่ว่าต้องขอว่าเพิ่มค่าใช้จ่ายขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทจากราคา ที่เราตั้งไว้นะครับ เช่นตัวนี้ สามพันห้าร้อย อย่างเงี้ย ก็ใครที่อยากจะเก็บปลายทางก็เพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทเป็น สามพันหกร้อย นะครับ เนื่องจากว่า พี่ๆหลายท่านไม่ได้ติดตามเราบน Facebook Fanpage นะครับ อาจจะไม่ทราบเรื่องราวว่าเราทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะครับ ก็ บางท่านก็เชื่อใจนะครับ ซื้อเลยโดยที่ที่อาจจะยังเพิ่งจะรู้จักกันอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากนะครับ ยังไงเราก็ จะทำเครื่องให้ พี่ๆได้ไปใช้ยาวๆ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ อ่ามาดูตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นโรบินนะครับ โรบินราณี โรบินราณี ศูนย์ สอง สอง จี นะฮะ ราณีทำไมถึงเป็นชื่อราณีก็เนื่องจากว่า อ่าราณีจะเป็นไซส์ประเภทไซส์เล็กครับ ไซส์เล็ก โรบินจะเป็นไซส์ใหญ่ แต่ผู้ผลิตเดียวกันนะครับ ก็คือโรบินนี่แหละ แต่เขาแบ่งเป็นสอง เอ่อเป็นสองขนาดแล้วกันเอาอย่างนี้ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ใหญ่ๆไปเลย เขาตั้งชื่อว่าโรบินนั่นแหละ ก็เป็น สำหรับผู้ผู้ชายไปอะไรเงี้ย อ่าส่วนอ่าราณีก็คือโรบินก็คือทำเขาก็ตั้งชื่อว่าราณีเอาไว้เหมาะกับแม่บ้านเหมาะกับอ่า งานเล็กๆ หรือว่าผู้สูงวัยหรืออะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งน้ำหนักมันจะเบากว่านะครับ แต่คุณภาพเดียวกันนะครับ อ่าทีนี้เมื่อสักครู่พี่ถามว่าอยากได้มากีตาร์พอดีมากีตาร์หมดก็เลยนำเสนอโรบินดีกว่าทนเหมือนกันเลยนะครับทนเหมือนกันเลย ตัวนี้เป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ จี นะฮะอ่าเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ มือสองจากญี่ปุ่น ตัวนี้เราทำให้หมดแล้ว มันมีตำหนิเพียงนิดเดียวเองนะครับ ถ้าถ้าเราไม่ซีเรียสนะ นี่ฮะ ตัวนี้มันถลอกเพราะว่ามันมันทับกันมาจากบนตู้นะครับ นิดเดียวแค่นั้นเองที่เหลือไม่มีอะไร ที่เหลือไม่มีอะไรไม่มี ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะ ตัวนี้ผมทำติดทิ้งไว้แล้วนะครับ ทิ้งไว้แล้วแล้วก็ไปลองตัดแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ตอนนี้ไม่มีน้ำมัน เช่นเคยเดี๋ยวผมจะติต่างตัวเองว่าผมเป็นผมเป็นลูกค้าแล้วกันนะฮะ ผมเป็นลูกค้ากำลังรับเครื่องกำลังรับเครื่องนะครับ ผมจะต้องทำยังไงกับมันบ้าง ตอนนี้ไม่มีน้ำมันนะ ไม่มีน้ำมัน เดี๋ยวผมจะหาน้ำมันมาเติมก่อน หาน้ำมันมาเติมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดหน่อยนะครับ มันเป็นคราบ คราบจากญี่ปุ่น อืม อ่ะ เดี๋ยวผมจะเติมน้ำมันก่อนนะครับ ถ้าผมเป็นลูกค้าของทรัพย์ศิริ ผมจะทำแบบนี้วันแรกที่รับเครื่องนะ เพราะหลายท่านก็เอาไปก็ไม่ติด เพราะว่าอยู่กับเราอะติด เพราะว่าไปถึงนี่ลูกค้าเขาก็ไอ้ขนส่งก็ตีลังกากับหัวกับหางอะเนาะ มันเป็นเรื่องปกติครับ เราก็ต้องใช้เทคนิคนิดนึง ใส่สองทีก่อนนะครับ สองทีจะหมดแล้ว ใส่ให้หมดเลย นะครับ นี่ ปิดฝา ปิดฝา ฝารุ่นนี้จะมีวาล์วนะครับ ฝาตัวนี้จะมีวาล์วที่ฝานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะไม่เจาะวาล์วนะครับ เนี่ยมันจะมีวาล์วที่ฝา นะครับ ตัวนี้ อ่า โช้คธรรมดา เดี๋ยวแยกน้ำมันก่อน ตุ่มแยกก็อยู่ตั้งใต้นี่นะครับ ล้วงเอาหน่อย ล้วงเอาหน่อย แยกจนรู้สึกว่ามันตึงมือนะ อ่า ตึงมือ โอเค นะครับ นี่โช้คนะครับ นี่โช้คนะครับ ดันโช้คขึ้นนิดนึง สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้านะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ด้านหน้า อย่าลืมนะครับ อ่า ดันขึ้นเปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวลองก่อนนะ ไม่ ไม่ได้สตาร์ทนานแล้วเนี่ย อ่า เริ่มติดแล้วเห็นไหม ก็ดันโช้คลง ก็กำคันเร่ง ไม่ได้ ขึ้น ขึ้นไหม นี่ นี่คือครั้งแรก นี่คือครั้งแรกของการรับเครื่องยนต์นะครับ เมื่อถึงมือครับ ก็ใช้วิธีนี้แหละ ใช้คันเร่งช่วยด้วยนะครับ เมื่อกี้ผมใช้คันเร่งคือผมกำสุดเลย แล้วก็สตาร์ทนะครับ อ่า พอมันติดแล้วมันง่ายแล้วนะ ผมไม่ใช้คันเร่งแล้วนะ นะ นี่ ตัวนี้เสียงคลัตช์เขาจะดังกิ้งกิ้งเป็นเอกลักษณ์นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นคลัตช์เหล็กนะครับ เป็นคลัตช์เหล็กครับ คลัตช์เหล็กมันดียังไงมันทนครับ มันทนครับ มันทนคือแบบ โอ้โห ใช้ไปเถอะครับ ยาวนานเลยอะ ยาวนาน ผมว่าน่าจะเป็นสองเท่าของคลัตช์ปกติอะนะครับ แต่ว่าต้องแลกมากับเสียงดังนิดนึง ลืมเปิดสวิตช์ นี่ สตาร์ทติดง่าย เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ ตัวนี้ก็พร้อมขึ้นรถแล้วนะครับ ขอบคุณ พี่ท่านหนึ่งนะครับที่โทรมาปิดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบอกชื่อเลยแล้วกัน ของคุณพี่อมรเทพมงคลนะครับ ของคุณพี่อมรเทพมงคลนะครับ ที่โทรมาสั่งซื้อนะครับ แล้วก็ ด้วยความที่พี่เขาก็ใจถึงนะ ผมจะส่งรูปทางไหนครับพี่ ไม่เป็นไรเอามาเลยนะครับ เราก็เลยตัดสินใจว่า เดี๋ยวเราทำคลิปให้ก่อนนะครับ เอาไปแปะไว้ในช่อง YouTube นะ นะครับ ให้พี่ได้เห็นด้วย เช่นเคย บางบางย่าเราให้ญี่ปุ่นไปเลยนะครับ เราก็จะมีใบมีดมีสายสะพายให้ ตอนนี้น้ำหนัก สบายๆเลย แล้วงานที่พี่บอกผมว่าไปตัดแบบลานสวนหน้าบ้านนะ สิบปี ตัวนี้สิบปี คุ้มแน่นอน นะครับ อยู่ยาวๆ อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งทุกครั้งเวลาตัดเสร็จแล้ว เทน้ำมันออกจากถังนะครับ เทน้ำมันออกจากถัง แล้วสตาร์ทจนเครื่องดับไปเองนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเนี่ยพอครั้งต่อไปเราไม่รู้จะใช้มันอีกเมื่อไหร่ก็มันจะได้สตาร์ทง่ายนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ทำวิธีเนี่ยโอ้โหพี่สตาร์ทบางบางท่านสตาร์ทจนลานพังเลยนะฮะ ไม่ติดนะครับ เนี่ยมันมันจะเป็นปัญหาอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าเครื่องเสียเครื่องไม่ดีไม่ใช่ ตราบใดที่เรายังใช้น้ำมันผสมอยู่เนี่ย มันจะมีอาการแบบนี้เราจะเจอนะครับ เราจะเจอแต่ว่าเราป้องกันมันก่อนนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ยเรา สตาร์ทสี่ห้าครั้งก็ยังดีนะครับ ดีกว่าสตาร์ทจนลานพังไม่ติดนะครับ เพราะว่า เวลาเราทิ้งน้ำมันไว้ในถังเนี่ยเบนซินมันจะระเหยครับ ทีนี้มันจะเริ่มข้นขึ้นเรื่อยๆเพราะมันจะเหลือแต่ auto lube นะครับ มันจะเหนียวเหนียวเหนียวพอเหนียวแห้งจับกันเป็นก้อน มันจะสตาร์ทยากนะ อันนี้เป็นความ ห่วงใยจากเรานะครับ เพราะว่าหลายท่าน ไม่ทำเลย ไม่ทำเลยแล้ว แล้วบ่นว่าเครื่องยนต์สตาร์ทติดยากจริงๆ เนี่ย นะฮะเครื่องยนต์ เราทำทุกตัวเพื่อให้มันสตาร์ทติดง่ายแล้ว แต่ว่าพี่ต้องช่วยเราด้วยนะครับ ในการดูแลตัวเองนะครับ เพราะบางทีจะให้ส่งมาซ่อมผมก็ไม่รู้จะซ่อมอะไรให้แล้วนะ เพราะว่า ข้างในข้างนอกเราทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ไอ้ที่ถลอกนิดๆหน่อยๆอันนั้นเป็นเรื่องปกติของของมือสองที่มันยัดตู้กันมานะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นหลักนะครับ ไอ้ที่สำคัญสำคัญเนี่ยเราทำให้หมดแล้ว เป็นห่วงนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ พี่ๆที่ใช้เครื่องตัดหญ้าอยู่นะครับ ก็ให้ให้ใช้วิธีนี้ และอย่างอย่างน้อยนะครับ การเทเข้าเทออกบ่อยๆเนี่ย มันจะรักษา รักษาถังน้ำมันให้อยู่ได้นานนะครับ เพราะว่า ในถังมันมีแรงดันสิ่งแรกที่จะแตกก่อนเพื่อนคือฝาถังนะครับฝาถังจะแตกก่อนเพื่อนเลยนะครับยังไงก็ เทเข้าเทออกครับมันเทเข้าเทออกหน่อยเท่านั้นเองแต่ว่าถ้าวันพรุ่งนี้จะใช้อย่างเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องเทนะหมายถึงว่าพอพี่เสร็จงานแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะใช้เขาอีกเมื่อไหร่อย่างเงี้ยทำทำนะครับแนะนำให้ทำอ่าตัวนี้ของพี่อมรเทพมงคลนะครับพร้อมขึ้นรถแล้วนะครับขอบพระคุณมากนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ